คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ คุณตื่นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่คุณทำคือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็ค Instagram หรือ Facebook คุณเห็นเพื่อนคนหนึ่งเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง อีกคนโพสต์รูปมื้ออาหารคลีนที่จัดจานระดับมิชลิน อีกคนกำลังเที่ยวญี่ปุ่น พร้อมแคปชั่นชีวิตดีดี คุณวางโทรศัพท์ลง แล้วหันกลับมามองชีวิตจริงของตัวเอง ห้องนอนที่รกไปด้วยเสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซัก งานที่กองค้างไว้และดูเหมือนจะไม่มีวันทำเสร็จ ริ้วรอยบนหน้าที่เริ่มชัดขึ้น หรือพุงกะทิที่ลดไม่ลงสักที ในวินาทีนั้น ความรู้สึกหนึ่งก็พุ่งเข้ามาจุกที่อก ความรู้สึกว่า เรายังดีไม่พอ ทำไมชีวิตคนอื่นดูสมบูรณ์แบบจัง ทำไมมีแต่เราที่ชีวิตพังๆแบบนี้ ถ้าคุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ ยินดีด้วยครับ คุณคือมนุษย์ปกติ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือโลกยุคปัจจุบันกำลังหลอกเราครับ เราถูกโปรแกรมให้เชื่อว่า ความสมบูรณ์แบบคือเป้าหมายสูงสุด เราวิ่งไล่ล่าชีวิตที่ไร้รอยตำหนิ เราแต่งรูปจนไม่เหลือรูขุมขน เราทำงานหนักจนร่างกายพังเพื่อความสำเร็จในอุดมคติ แต่คำถามที่น่ากลัวที่สุดคือ ถ้าวันหนึ่งคุณไปถึงเส้นชัยแห่งความสมบูรณ์แบบนั้นแล้ว คุณจะมีความสุขจริง ๆ หรือ หรือคุณจะพบแต่ความว่างเปล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่เราไม่ได้แค่สรุปหนังสือให้จบ ๆ ไป แต่เราจะมาชำแหละความคิด ถอดรหัสบทเรียน และสร้างเส้นทางให้คุณนำไปลองทำดูได้จริง วันนี้ผมพาคุณดำดิ่งสู่ปรัชญาเก่าแก่ของญี่ปุ่นที่มีอายุนับร้อยปี ปรัชญาที่เป็นเหมือนยาถอนพิษของโลกยุคใหม่ที่บ้าคลั่งความเพอร์เฟกต์ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Wabi Sabi ความงดงามในความไม่สมบูรณ์แบบ Wabi Sabi The Wisdom in Imperfection เขียนโดย Nobuo Suzuki ทำไมต้องอ่านเล่มนี้ตอนนี้ เพราะเราอยู่ในยุค เอ ไอ ที่สามารถสร้างภาพที่สมบูรณ์แบบได้ใน สาม วินาที เราอยู่ในยุคที่ฟิลเตอร์สำคัญกว่าความจริง ยิ่งโลกสังเคราะห์ความสมบูรณ์แบบขึ้นมามากเท่าไหร่ จิตวิญญาณของเรายิ่งโหยหาความเป็นมนุษย์มากเท่านั้น หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือแต่งบ้านสไตล์มินิมอลนะครับ แต่มันคือหนังสือแต่งจิตวิญญาณ Nobuo Suzuki ผู้เขียนไม่ได้เขียนในฐานะพระเซนที่นั่งสมาธิบนยอดเขาตลอดเวลา เขาเป็นนักเขียนและนักปรัชญาที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกสมัยใหม่เหมือนเรานี่แหละครับ เขาคือเป็นคนที่แบกโลกไว้บนบ่า เผชิญกับความเครียดจากการทำงาน และความกดดันที่ต้องเป็นคนเก่งตลอดเวลา จุดเปลี่ยนสำคัญคือ ตอนที่เขาตระหนักว่า ยิ่งเขาวิ่งไล่ล่าความสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ เขายิ่งรู้สึกขาดมากเท่านั้น เขาเริ่มกลับไปศึกษาปรัชญาดั้งเดิมของบ้านเกิด และพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การเติมสิ่งที่ขาด แต่คือการยอมรับสิ่งที่มี หนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นมาเพื่อต่อสู้กับศัตรูตัวฉกาจของคนยุคนี้ นั่นคือ Perfectionism Syndrome หรือโรคเสพติดความสมบูรณ์แบบ ในทางจิตวิทยา Perfectionism ไม่ใช่แค่การอยากทำงานให้ดีนะครับ แต่มันคือความกลัว กลัวว่าจะไม่ถูกรักถ้าเราไม่ดีพอ กลัวความผิดพลาด กลัวการถูกตัดสิน Nobuo Suzuki บอกเราว่า สังคมตะวันตกและโลกทุนนิยม สอนให้เรามองความไม่สมบูรณ์แบบเป็นศัตรูที่ต้องกำจัด เช่น มีริ้วรอยต้องโบท็อกซ์ ของเก่าต้องทิ้งซื้อใหม่ ล้มเหลวคือเรื่องน่าอาย แต่ Wabi Sabi บอกว่า เดี๋ยวก่อน นั่นไม่ใช่ศัตรู นั่นคือเพื่อนแท้ของชีวิตต่างหาก เพื่อให้คุณฟังตอนต่อไปได้อย่างถึงรสถึงชาติ ผมขอปูพื้นศัพท์เทคนิค สาม คำที่คุณต้องรู้ครับ คำแรก มุโจ แปลว่า ความไม่เที่ยง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอ นี่คือกฎข้อแรกของจักรวาล คำที่สอง วาบิ แปลว่า ความงามในความเรียบง่าย สมถะ และเป็นธรรมชาติ และคำที่สามซาบิ หมายถึง ความงามที่เกิดจากกาลเวลา ของที่เก่า สนิมที่เกาะ รอยถลอกบนไม้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตำหนิ แต่คือหลักฐานว่าสิ่งนั้นได้ผ่านชีวิตมาแล้ว เมื่อวาบิและซาบิมารวมกัน มันจึงกลายเป็นปรัชญาที่บอกว่า จงมองหาความงามในสิ่งที่ไม่เที่ยง ไม่สมบูรณ์ และไม่เสร็จสิ้นครับ
เรามาเจาะลึก สาม แก่นสำคัญที่จะเปลี่ยน mindset ของคุณไปตลอดกาลครับ แนวคิดแรกคือ วาบิ วะบิ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงห้องรับแขกเศรษฐีใหม่ ที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์หลุยส์สีทองอร่าม ของประดับเพชรพลอยวิบวับ ทุกตารางนิ้วคือการตะโกนว่า ฉันรวย ฉันสำเร็จ นั่นคือขั้วตรงข้ามของวาบิครับ วาบิคือกระท่อมไม้ไผ่กลางป่า ที่มีแค่เสื่อทาทามิหนึ่งผืน แจกันดอกไม้ป่าหนึ่งใบ และแสงแดดรำไรส่องผ่านหน้าต่างกระดาษสา มันดูเหมือนขาดแคลนใช่ไหมครับ แต่ในความขาดแคลนนั้นกลับมีความร่ำรวยทางความรู้สึกมหาศาล วาบิคือการค้นพบว่าความร่ำรวยที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การต้องการน้อยครับ ในทางจิตวิทยา แนวคิดวาบิสอดคล้องกับทฤษฎี The Paradox of Choice หรือความย้อนแย้งของการมีทางเลือกครับ งานวิจัยยืนยันว่า ยิ่งเรามีสิ่งของ มีทางเลือก หรือมีข้อมูลมากเท่าไหร่ สมองเราจะยิ่งเครียด ตัดสินใจยากขึ้น และมีความสุขน้อยลง นอกจากนี้สมองมนุษย์มีกลไกที่เรียกว่า hedonic adaptation คือเราจะชินกับความสุขทางวัตถุเร็วมาก ซื้อรถใหม่ ดีใจได้ สาม เดือนก็เฉยๆแล้ว วาบิจึงเข้ามาแก้เกมตรงนี้ ด้วยการลดสิ่งรบกวนภายนอก เพื่อให้เราได้ยินเสียงภายในใจตัวเองชัดขึ้น ในหนังสือ Nobuo เล่าถึงชายคนหนึ่งที่เป็นนักสะสมถ้วยชาราคาแพง เขาภูมิใจกับคอลเลกชันที่สมบูรณ์แบบ ไร้รอยขีดข่วน เขาหวงแหนพวกมันมากจนไม่กล้าใช้ ได้แต่นั่งมองด้วยความกังวลกลัวมันแตก วันหนึ่ง เขาไปเยี่ยมปรมาจารย์ชาท่านหนึ่ง และได้รับเสริมชาในถ้วยดินเผาบินบิดบูเบี้ยว ที่ดูเหมือนเด็กปั้นเล่น วินาทีที่เขาประคองถ้วยนั้น เขาไม่ได้รู้สึกเกร็ง เขาไม่กลัวทำมันตก เขาสัมผัสได้ถึงความหยาบของดิน ที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและจริง เขาค้นพบว่าถ้วยใบนั้นทำให้เขาโฟกัสที่รสชาติของชา และบทสนทนาตรงหน้าจริง ๆ ไม่ใช่โฟกัสที่มูลค่าของวัตถุ นั่นคือวินาทีที่เขาเข้าใจวาบิ ความเรียบง่ายที่ปลดปล่อยเราจากพันธนาการของวัตถุ ในบริบทไทยเราเห็นวาบิได้จากแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง หรือวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ลองนึกถึงร้านกาแฟสมัยใหม่ ที่แต่งร้านเนียบกริบ แสงไฟเป๊ะ เทียบกับร้านกาแฟโบราณที่มีโต๊ะไม้เก่าๆ เป็นรอยวงแก้วน้ำ มีอาม่าชงกาแฟด้วยถุงกรองผ้าสีเข้ม คุณรู้สึกไหมครับว่าร้านกาแฟโบราณมันมีเสน่ห์บางอย่างที่ร้านหรูเลียนแบบไม่ได้ ความไม่เนียบนั่นแหละครับ คือความอบอุ่นที่ทำให้เราสบายใจ แต่ข้อควรระวังคือ วาบิไม่ใช่แค่การทิ้งของ หรืออยู่แบบอัตคัดขัดสนนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า Wabi Sabi คือการปล่อยให้บ้านรกสกปรก ไม่ใช่ครับ ความเรียบง่ายต่างจากความมักง่าย วาบิคือความเรียบง่ายที่ผ่านการเลือกสรรและดูแลอย่างดี สะอาด สงบ แต่ไม่จำเป็นต้องหรูหรา เมื่อเราเข้าใจความงามในความเรียบง่ายแล้ว ต่อไปเราต้องเรียนรู้ที่จะรักศัตรูที่เรากลัวที่สุด นั่นคือกาลเวลา แนวคิดที่ สอง คือซาบิ ลองนึกถึงกางเกงยีนครับ กางเกงยีนใหม่ๆ สีเข้ม แข็งกระด้าง ไม่มีรอยยับ มันดูดีแบบมาตรฐานโรงงาน แต่กางเกงยีนตัวเก่งที่คุณใส่มา ห้า ปี สีซีดลงตามรอยพับเข่า มีรอยขาดนิดหน่อยที่กระเป๋าหลัง ผ้านิ่มจนเข้าทรงกับขาคุณเป๊ะ ตัวไหนมีค่าทางจิตใจมากกว่ากันครับ แน่นอนครับ ตัวเก่า ซาบิคือความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อสิ่งของหรือคน ผ่านกาลเวลา ผ่านแดด ผ่านฝน จนเกิด character เฉพาะตัวที่หาซื้อใหม่ไม่ได้ จิตวิทยาเบื้องหลังซาบิคือ การต่อสู้กับ gerascophobia หรือความกลัวความชราครับ มนุษย์เราถูกวิวัฒนาการมาให้กลัวความตายและความเสื่อมสลาย เราจึงพยายาม anti aging ทุกอย่าง แต่ซาบิเสนอแนวคิดจิตวิทยาที่เรียกว่า acceptance of transient หรือการยอมรับความไม่เที่ยง เมื่อเราเลิกต่อต้านความแก่ชรา แต่เปลี่ยนมามองว่ามันคือหลักฐานของประสบการณ์ สมองจะลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดลงได้ Nobuo ชี้ให้เห็นว่าความงามของซาบิลึกซึ้งกว่าความงามของวัยเยาว์ เพราะมันมี story ซ่อนอยู่ครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดที่เกียวโตที่มีระเบียงไม้เก่าแก่ นักท่องเที่ยวคนหนึ่งถามพระดูแลวัดว่าทำไมไม่ทาสีใหม่ หรือขัดไม้ให้เงางาม ไม้มันดูเก่าและมีตะไคร่น้ำจับนะ พระยิ้มแล้วตอบว่า ตะไคร่น้ำและสีที่ซีดจางนี้เราใช้เวลาสะสมมาถึง สามร้อย ปีนะครับ ถ้าทาสีทับ พรุ่งนี้มันจะดูใหม่ แต่เรื่องราว สามร้อย ปีจะหายไปในพริบตา ซาบิทำให้เราเห็นคุณค่าของสนิม ทั้งสนิมบนเหล็ก และสนิมในใจ หรือร่องรอยประสบการณ์ ว่ามันคือ art ที่กาลเวลาวาดไว้ คนไทยเรามีรากฐานของการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ลองมองดูริ้วรอยบนใบหน้าของคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณปู่คุณยายสิครับ แทนที่จะมองว่าท่านแก่ลง ให้ลองมองด้วยเลนส์ซาบิ รอยตีนกานั้นคือรอยยิ้มหัวเราะมาทั้งชีวิต รอยย่นที่หน้าผากคือรอยย่นที่ทำให้ครุ่นคิดเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว หรือแม้แต่บ้านไม้เก่าในชุมชนริมน้ำที่สีลอกล่อน แต่มันมีความขลัง มีมนต์เสน่ห์ที่คอนโดหรูสร้างไม่ได้ แต่จุดบอดที่ต้องระวังคือซาบิไม่ใช่ข้ออ้างในการไม่ดูแลรักษาของนะครับ ของเก่า antique กับของพัง broken มีเส้นบางๆกั้นอยู่ ซาบิคือของเก่าที่ได้รับการดูแล ขัดถูทำความสะอาด จนความเก่าเปล่งประกาย ไม่ใช่ของเก่าที่ถูกทิ้งขว้างจนผุพังโดยไร้การเหลียวแล แล้วถ้าของมันพังจริง ๆ ล่ะ เราจะทำยังไง ทิ้งเลยไหม มาสู่แนวคิดสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญครับ
แนวคิดที่ สาม คือ Kintsugi หรือ Kintsugi นี่คือเทคนิคการซ่อมเครื่องปั้นดินเผาที่แตกหักของญี่ปุ่น แทนที่จะใช้กาวใส ซ่อนรอยร้าว ช่างจะใช้น้ำรักผสมผงทองคำเชื่อมรอยแตกนั้นให้เห็นชัดเจน ผลลัพธ์คือ ถ้วยใบนั้นไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม แต่มันกลับมาสวยกว่าเดิม รอยแตกสีทอง กลายเป็นลวดลายใหม่ที่ไม่เหมือนใครในโลก เปรียบเหมือนชีวิตคนเราครับ บาดแผลไม่ใช่สิ่งที่ต้องซ่อนเร้น แต่เป็นหลักฐานว่าเราผ่านพ้นวิกฤตมาได้ และแข็งแกร่งกว่าเดิม นี่คือภาพสะท้อนของแนวคิดจิตวิทยา ที่เรียกว่า post traumatic growth คนส่วนใหญ่รู้จัก พี ที เอส ดี ความเครียดหลังเหตุการณ์เลวร้าย แต่ พี ที จี คือปรากฏการณ์ที่คนคนหนึ่งเติบโตขึ้น มีวุฒิภาวะมากขึ้น เห็นคุณค่าชีวิตมากขึ้น หลังจากผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้าย Kintsugi คือรูปธรรมของความยืดหยุ่นทางจิตใจครับ มันสอนสมองเราว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดหักเห ที่จะทำให้เรื่องราวของเราน่าสนใจขึ้น หนังสือยกตัวอย่างผู้หญิงคนหนึ่งที่ชีวิตพังทลายจากการหย่าร้าง เธอรู้สึกเหมือนแจกันที่แตกละเอียด เธอพยายามซ่อนความเจ็บปวด พยายามทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ข้างในเธอยังร้าวราน จนกระทั่งเธอเปลี่ยนมุมมองแบบ Kintsugi เธอยอมรับความล้มเหลวในชีวิตคู่ เปิดเผยความเปราะบางของตัวเอง และใช้ประสบการณ์นั้นเรียนรู้ที่จะรักตัวเองใหม่ และแบ่งปันบทเรียนให้คนอื่น รอยร้าวจากการหย่าร้าง กลายเป็นเส้นทองคำที่ทำให้เธอเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจผู้อื่นสูงมาก และกลายเป็นที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยม เธอไม่ได้กลับไปเป็นผู้หญิงคนเดิมก่อนแต่งงาน แต่เธอเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ที่งดงามและลึกซึ้งกว่าเดิม ในไทยเรามักถูกสอนว่า เสียหน้าไม่ได้ หรือล้มเหลวคือเรื่องน่าอาย แต่ยุคนี้เราเห็น Kintsugi ในรูปแบบของคนที่กล้าออกมาเล่าเรื่องความผิดพลาดของตัวเอง ผู้บริหารที่กล้าขอโทษลูกน้อง อินฟลูเอนเซอร์ที่กล้าโชว์หน้าสดที่มีสิว หรือคนที่เคยล้มละลายแล้วกลับมายืนได้ คนเหล่านี้คือถ้วยชาที่มีรอยทองคำ และสังคมไทยเริ่มหลงรักความงามแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อควรระวังคือ Kintsugi ไม่ใช่การจมอยู่กับความเจ็บปวด หรือเอาแต่โชว์แผลเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่มันคือกระบวนการซ่อมแซมที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และความประณีต คุณต้องเยียวยาตัวเองให้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เคลือบทองทับแผลสด ฟังดูดีใช่ไหมครับทฤษฎีทั้งหมดนี้ แต่คำถามคือ แล้วพรุ่งนี้ฉันต้องทำอะไร คุณผู้ฟังครับ ความรู้จะเป็นเพียงข่าวลือ จนกว่ามันจะเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อของคุณ ผมได้ถอดรหัส Wabi Sabi ออกมาเป็น Action Plan สาม ระดับ ให้คุณเลือกลองทำดูได้ตามความพร้อม ระดับที่ หนึ่ง The Starter สำหรับผู้เริ่มต้น ถ้าคุณยังไม่พร้อมเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โต เริ่มที่ตรงนี้ครับ ข้อแรก Declutter one shelf เย็นนี้กลับไปเลือกชั้นวางของหรือลิ้นชัก แค่หนึ่งแห่ง แล้วเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออก เหลือไว้เฉพาะสิ่งที่จำเป็นหรือมีความหมาย ให้พื้นที่ว่างได้ทำงาน ข้อ สอง No Filter Challenge ถ่ายรูปอะไรก็ได้หนึ่งรูป เช่นอาหาร วิว หรือหน้าตัวเอง แล้วโพสต์ลงสตอรี่โดย ห้ามใช้ฟิลเตอร์ ห้ามปรับแสง ห้ามลบรอยตำหนิ แล้วเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า Wabi Sabi Day ระดับที่ สอง The Practitioner สำหรับผู้จริงจัง ถ้าคุณอยากสร้างนิสัยแห่งความสุข ข้อแรก ใช้ของที่มีตำหนิ ลองหยิบแก้วกาแฟที่มีรอยบิ่น หรือเสื้อตัวเก่งที่สีซีดแล้ว กลับมาใช้ด้วยความภาคภูมิใจ มองหารอยตำหนินั้น แล้วขอบคุณที่มันอยู่รับใช้เรามานาน ข้อ สอง Nature Walk แบบ Wabi Sabi เดินออกไปสัมผัสธรรมชาติโดย ห้ามใส่หูฟัง และไม่ต้องพยายามเดินให้ครบก้าว ให้สังเกตสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบ เช่น ใบไม้แห้งที่ร่วงหล่น เปลือกไม้ที่ขรุขระ หรือก้อนหินที่รูปทรงบิดเบี้ยว แล้วถามตัวเองว่าทำไมสิ่งนี้ถึงสวย ข้อระดับที่ สาม The Master สำหรับผู้ต้องการความเป็นเลิศ ข้อแรก Kintsugi Journaling เขียนบันทึกถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตคุณ part แรก เขียนระบายความเจ็บปวด เปรียบเหมือนรอยแตก part ที่ สอง เขียนสิ่งที่คุณได้เรียนรู้และเติบโตจากเหตุการณ์นั้น เปรียบเหมือนการลงรักปิดทอง อ่านทวนและบอกตัวเองว่า ขอบคุณเหตุการณ์นั้นที่ทำให้ฉันเป็นฉันในวันนี้ ข้อ สอง Leadership Vulnerability สำหรับหัวหน้างาน ในการประชุมครั้งต่อไป ลองกล้าที่จะพูดว่า เรื่องนี้พี่ไม่รู้ หรือโปรเจกต์ที่แล้วพี่ตัดสินใจผิดพลาดเอง การโชว์รอยร้าวจะทำให้ทีมงานเชื่อใจคุณมากขึ้น และกล้าเปิดใจคุยกันมากขึ้น กับดักที่ต้องระวังคือ คนส่วนใหญ่จะล้มเหลวในการลองทำ Wabi Sabi เพราะไปพยายามที่จะไม่พยายาม เช่นจัดบ้านให้ดูรกแบบตั้งใจ เพื่อให้ดูอาร์ต หรือซื้อของใหม่ที่ทำเลียนแบบของเก่า นั่นคือการเสแสร้งครับ Wabi Sabi คือความจริงใจ อะไรที่เป็นอยู่ก็ให้เป็นอย่างนั้น อย่าฝืนปรุงแต่ง
ก่อนจะจากกัน ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งจากหนังสือ ซึ่งเป็นหัวใจของปรัชญานี้ และผมอยากให้คุณหลับตาฟัง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบหก ในญี่ปุ่น ชายหนุ่มนามว่ารีคิว ผู้มีความมุ่งมั่นอยากเรียนรู้วิถีแห่งชา ได้เดินทางไปฝากตัวเป็นศิษย์กับปรมาจารย์ชื่อดังทาเคโนะโจโอ บททดสอบแรกที่ปรมาจารย์มอบให้ ไม่ใช่การชงชา แต่คือการทำความสะอาดสวนภูริ รีคิวเป็นคนละเอียดละออและมุ่งมั่น เขาใช้เวลาทั้งวันกวาดใบไม้แห้งทุกใบออกจากพื้นหญ้า เขาขัดตะเกียงหินจนสะอาดเอี่ยม เขากำจัดวัชพืชทุกต้น เขาจัดวางก้อนหินทุกก้อนให้ได้องศาที่สมบูรณ์แบบ เมื่อพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน สวนนั้นดูสะอาด เรียบร้อย ไร้ที่ติ เหมือนภาพวาด รีคิวยืนมองผลงานของตัวเองด้วยความภาคภูมิใจ สมบูรณ์แบบแล้ว เขาคิด แต่ก่อนที่เขาจะไปเรียกอาจารย์มาตรวจ รีคิวหยุดคิดครู่หนึ่ง เขารู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบเกินไป จนดูแข็งทื่อ ไร้ชีวิตชีวา รีคิวจึงเดินไปที่ต้นเมเปิลเก่าแก่ต้นหนึ่งกลางสวน เขาเอื้อมมือไปจับกิ่งไม้ แล้วเขย่า เสียงใบไม้แห้งกรอบร่วงหล่นลงพื้นแทรกแทรกใบไม้สีส้มและสีทองร่วงหล่นลงมาโปรยปรายบนพื้นหญ้าที่เพิ่งกวาดสะอาด และบางส่วนตกลงบนตะเกียงหิน
ความระเกะระกะของใบไม้ ตัดกับความสะอาดของพื้นหญ้า เกิดเป็นภาพที่งดงามอย่างประหลาด มันคือความงามที่มนุษย์สร้างสรรค์ ผสมผสานกับความบังเอิญของธรรมชาติ เมื่อปรมาจารย์เดินมาเห็นภาพนั้น ท่านยิ้มและรับรีคิวเป็นศิษย์ทันที เพราะรีคิวได้ค้นพบความลับสุดท้ายไปแล้วว่า ความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง คือการยอมให้มีความไม่สมบูรณ์แบบดำรงอยู่ด้วย คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของเราก็เหมือนสวนของรีคิว เราพยายามกวาดใบไม้แห่งปัญหา ใบไม้แห่งความผิดพลาดออกไปให้หมด เพื่อให้ชีวิตดู clean ดู perfect แต่ยิ่งกวาดเรายิ่งเหนื่อย และสวนชีวิตของเราก็ดูแห้งแล้ง Wabi Sabi ไม่ได้บอกให้คุณหยุดกวาด หรือปล่อยชีวิตตามยถากรรม แต่มันบอกว่า กวาดให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด แต่เมื่อมีใบไม้ร่วงลงมาบ้าง มีรอยเปื้อนบ้าง จงยิ้มรับมัน เพราะนั่นคือรสชาติของชีวิต ถ้าวันนี้คุณจะลืมทุกอย่างที่ผมพูดมา ขอให้จำประโยคเดียวนี้จาก Nobuo Suzuki ไว้ครับ Nothing lasts, nothing is finished, and nothing is perfect. ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ไม่มีสิ่งใดเสร็จสิ้นสมบูรณ์ และไม่มีสิ่งใดไร้ที่ติ เมื่อยอมรับความจริงข้อนี้ได้ คุณจะเป็นอิสระ ผมขอทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้คุณลองถามตัวเองหน้ากระจกคืนนี้ ถ้าคุณไม่ต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพื่อให้ใครมารัก คุณจะเริ่มรักรอยร้าวไหนในตัวคุณเป็นสิ่งแรก สำหรับแผนการลองทำดู สาม ระดับของเราวันนี้ คุณคิดว่าจะเริ่มที่ระดับไหน ระดับ Starter Practitioner หรือ Master คอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับ ผมอยากอ่านเรื่องราวรอยร้าวที่งดงามของคุณ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนคนที่คุณรู้ว่า เขากำลังเหนื่อยกับการแบกโลกใบนี้อยู่ สำหรับวันนี้จำไว้นะครับ ทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม สวัสดีครับ